นี่เลย รถมา นี่เลย เครื่องกดน้ำ soda dispenser เราละไล่ละทุยเราได้มาจากร้าน DIY 79 บาท แต่พอเรา search ในเน็ต 40 บาท สิ่งที่เห็นนี่โหมันว้าวมาก เราสายน้ำอัดลมอยู่แล้ว ก็เลยมาลองดีกว่าว่ามันเป็นยังไง เริ่มเปิดมาเลย โอ้ สีแดงด้วยของโปรดเลย มีอะไรเนี่ย ที่กด นี่คือฐาน มีเกลียว มียาง แล้วก็น่าจะเป็นขาตั้ง แล้วก็อีกอันหนึ่ง เข็มเล็กๆ เข็มเล็กๆนี่เขาบอกว่าเขาให้เจาะรูที่ตูดขวดด้วย แปลว่าอะไรที่มันเป็นขวดแก้ว เราเจาะไม่ได้ ต้องทุบเท่านั้น เรามาลองประกอบกันเลยดีกว่า ยังไงอะอ๋อมันก็มีคู่มือนี้เขาบอกว่าให้ใส่ยาง ยางอยู่นี่ ยางติดอยู่อย่างนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปกับอันนี้ ใช่เหรอวะ แล้วก็วาง แค่นี้เองเหรอ เฮ้ย ลองดูสิน้ำเปล่า หนักขนาดนี้ ใส่เข้าไป นี่มีแก้วมา แล้วเรา อ้าว ก็หกดีวะ อ๋อ หรือมันอาจจะใช้ได้แค่น้ำอัดลม น้ำเปล่าขวดนี้ไม่รอด อันนี้ฝาเท่ากันไหม น้ำเปล่า ใช้ไม่ได้ ไหนๆภาพเป็น
น้ำอัดลม
น้ำอัดลมแล้ว เราก็เอาน้ำอัดลมมาเลยครับ เสกมาปี๊ด แหมไม่รู้เลยว่าทรงอะไร เปิดใหม่ๆเลย เปิดใหม่ๆเลย หาเรื่องกินนั่นแหละ ดูดิมันเข้าไหม เฮ้ย มันเข้า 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 1 2 3แทน เรามาลองกดดูกันก่อน ก่อนที่จะเจาะ ว่าได้ไหม
อ๋อได้แต่ฟอง
มีแต่ฟอง ข้องใจอยู่ ไม่แล้วมันมีแต่ฟองอ่ะ
ด้วยความที่มันแบบไม่ได้เจาะแล้วมันลมมันไม่ได้ลงหรือเปล่า
เฮ้ย ดูมีหลักการ เราจะมาลองเจาะดู อ่ะ ลองเจาะดูครับ ดูดิ เจาะลงเลยครับ โหมีเสียงลม เป็นน้ำ Work อยู่ โอ้ยหยดหยดคิดว่ามันจะใช้ได้นานไหม เหมาะสำหรับแก้วเล็กๆแต่ถ้าเกิดคนไหนแก้วใหญ่หน่อยก็วางไว้ขอบๆแล้วก็กด เท่านี้แหละ ล้มก็ยาก
คัด คัดได้ยังครับ <laughs>